สวัสดีครับวันนี้ผม Tee SuperBike นะครับวันนี้ผมจะมาขายรถคันนี้แหละคาวาซากิ นินจา650 คันนี้เป็นลาย KRT นะครับรถปี 2017 นะครับผม สวยนะครับคันนี้ ผมบอกเงินสดเลยแล้วกัน เงินสดคันนี้อยู่ที่ 149,000 บาทราคาคุยกันได้นะครับ สดลดได้นะครับค่าส่งเดี๋ยวเราคุยกันนะครับคันนี้ไฟแนนซ์กรุงศรีฟรีดาวเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะครับผ่อนประมาณ 5,500 นะครับ48 งวดนะครับ 60 งวดจะอยู่ประมาณ 4,700 นะครับ ดาว 10,000 จะอยู่ประมาณ 5,200 48 งวดนะครับ60 งวดจะอยู่ประมาณ เหมือนจะคำนวณผิดน่าจะอยู่ประมาณ 4,500 นะประมาณนี้นะครับดาว 20,000 ประมาณ 4,800 48 งวดนะครับ60 งวดจะอยู่ประมาณ 4,200 นะครับแล้วก็ดาว 40,000 ดาว 20% นะครับจะอยู่ประมาณ 4,100 นะครับ48 งวดนะครับแล้วก็ 60 งวดจะอยู่ที่ 3,600 นะครับผมแล้วก็ไฟแนนซ์ที่2ไฟแนนซ์เฮงนะครับเริ่มดาวที่ 76,000 นะครับผ่อนประมาณ 2,400 48 งวดนะครับแล้วก็ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะครับผม โอ้เจ็บคอติดแบ็คลิสต์เริ่มดาวที่ 80,000 นะครับผ่อนประมาณ 2,300 48 งวดนะครับผมประมาณนี้ ของแถมมีเยอะนะครับของแถมน้ำมันเครื่องน้ำหล่อเย็นผ้าเบรกเฮ้ยแต่คันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วแล้วก็ คลัตช์นะครับเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับผมเอาไปก็น่าจะพร้อมใช้งานเลยนะครับผม น้ำมันเบรกน้ำหล่อเย็นน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยเอาไปก็คือเอาไปขับยาวเลย มาทีนี้เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับ เดี๋ยวถือไม้ช็อตยุงไปด้วยนะครับยุงเยอะนะร้านผม นี่ สีเดิมโรงงานลายพิเศษ KRT ก็คือมันจะเป็นดำแล้วก็เขียวอย่างนี้นะครับผม น่าจะเป็นลายแพงนะครับ ตบยุงไปด้วยรีวิวด้วยนะครับยางดอกเหลือๆนะครับ IRC ยางหน้าหลังเหลือๆนะครับผม ให้ดูรอบคันก่อนแล้วกันเนาะ คันนี้เรียกได้ว่าเดิม เดิมๆเลยแหละท่อเดิมกระจกเดิมขาดแค่ท้ายเดิมก็คือครบเลยนะครับ สวยใสคันนี้จากที่ผมขับมานะรีวิวเลยแล้วกันรู้สึกว่าน้ำหนักเบาเบาจริงๆเบากว่าพวกแบบว่า CBR อีกผมรู้สึกว่า หนักกว่า300นิดหน่อยนะครับเบาจริง สีถังสวยนะครับ เงาตาแตกเลยนะครับ สวยจริง เคปลานะครับ มาเรามาบอกตำหนิกันดีกว่านะครับ นี่มีล้อ นี่นะครับสติกเกอร์ขาดนะครับแต่ว่าชุดสีเป็นสีดำนะครับยังไม่ถึงแบบว่าชุดสีลอกนะครับนี่เห็นไหม สีเงาไหมสีเดิมจากโรงงานเงาตาแตกเห็นไหม แล้วก็จะมีรอยตรงนี้ขีดขีดขีดบ้างนะครับนี่ ตรงนี้ก็มีรอยขีดขีดนะครับเนี่ย เครื่องไม่มีรอยนะครับเครื่องสวยนะครับ สายไฟข้างในก็สวยเครื่องไม่มีเยิ้มหรืออะไรนะครับ ท่อเดิมนะครับนี่ คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี book service ด้วยนะครับ book service ด้วย คันนี้เพิ่งปิดไฟแนนซ์มานะครับแล้วก็ เจ้าของเก่าอ่ะตอนติดไฟแนนซ์อ่ะเขาไม่ได้ต่อทะเบียนนะครับแล้วทะเบียนมันขาด3ปีนะครับ มันก็เลยแจ้งใช้งานใหม่นะครับผม แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการโอนครับแค่ภาษีมันขาดแล้วเขาก็แจ้งใช้งานใหม่แค่นั้นเองนะครับผมเบาะตรงนี้ขาดเดี๋ยวผมไปหุ้มใหม่ให้พรุ่งนี้แบบหล่อๆเลยนะครับ รถเยอะผมก็จะไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่แบบเพิ่งมีลูกน้องนะครับ นี่ โซ่เดี๋ยวผมล้างให้พรุ่งนี้เลยครับเอี่ยมๆเลยรถเพิ่งเข้ามานะครับ นี่ ฝั่งนี้มีรอยล้มแปะมานะครับนี่ตรงเครื่องไม่ใช่รอยถลอกนะครับเป็นแบบว่าสีออกนิดนึงนะครับนี่ สีออกนะครับ เป็นรอยขูดๆขีดๆนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้ ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับก็คือสติกเกอร์ขาดเราสามารถไปเปลี่ยนสติกเกอร์ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็มีตรงนี้เป็นคราบนะครับเป็นคราบแบบว่า เป็นคราบเหมือนใกล้ๆโซ่มันก็จะดำๆหน่อยนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนคราบน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ใช่รอยถลอกนะครับเป็นคราบน้ำมันเครื่องนะ ผมจับดูไม่มีรอยลึกหรือว่าขีดข่วนเป็นแบบว่าเหมือนน้ำมันเครื่องมาโดนแล้วแบบว่ามันกินสีนะครับนี่ แล้วก็มีฝั่งนี้ตรงนี้นิดนึงตรงไอ้ขาวๆน่าจะ มีถลอกถึงชุดสีนะครับ อันเนี้ยถึงชุดสีนะเห็นไหมตรงเนี้ย นิดหน่อยนะครับเราอาจจะ ติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับแต่อย่างอื่นสวยนะครับ ศูนย์ตรงขับปกติทุกอย่างนะครับ ผมชอบคันนี้นะ คันนี้เป็น ABS ด้วยนี่ไง เดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทเครื่องดีกว่า ระบบไฟปกตินะครับผมเช็คเรียบร้อยเมื่อกี้นะพอดีคลิปมันตัดนะครับผมก็เลยถ่ายใหม่ รอ มีตรงนี้ ผมลืมบอกตรงเนี้ยเจ้าของเก่าเขาใส่พวงกุญแจเป็นเหล็กอ่ะแล้วทีนี้มันขูดกับตรงเนี้ยแบบมันก็เลยสีมันออกนิดนึงอ่ะแบบว่า ไอเขาเรียกว่าอะไรนะตัว ปกติพ่นสีแลกเกอร์นะครับเหมือนแลกเกอร์ออกนะเป็นด้านๆเลยตรงเนี้ยแบบพวงกุญแจเป็นเหล็กอ่ะแล้วแบบเขาห้อยยาวมาแล้วมันขูดอ่ะโห นี่นะครับ โหโคตรแรงอ่ะผมบอกเลยว่าขับสนุกนะ0 ถึง 100ขับในเมืองขับสนุกมากเลยถ้าไปเดินท่อใหม่ๆหน่อยเดินท่อดีๆหน่อยผมว่าน่าจะขับดีกว่านี้เพราะว่าท่อเดิมอ่ะมันหนักนะครับก็น้ำหนักก็จะลดลงด้วยแล้วก็ขับดียิ่งขึ้นนะครับผม เฮ้ยตรงนี้มีรอยมาเพิ่งเห็นนะครับ ขูดมานะครับขูดมา ขูดมาไม่รู้ว่าขูดโดนอะไรมานะครับ แต่ตรงถังไม่มีรอยหรืออะไรนะครับสวยสวยนะครับ โคตรหล่อ เงาอ่ะดูไกลก็คือเงาอ่ะหล่ออ่ะ ผมว่าไปถอดกระจกหน่อยนะแล้วก็แบบว่าอาจจะติดแบบว่า ไอเนี่ยน่าจะสวย คันเร่ง มันนะครับบิดติดมือ <laughs> บิดมันนะเอาจริงๆประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เสียดายจริงๆเจ้าของเก่านี่ โอ้โห แบบใส่พวงกุญแจ <laughs> เป็นเหล็กเสียดายจริงๆนะครับตรงนี้เฮ้ย ประมาณนี้นะครับโอเค ใครชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม